ครับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ทางบ้าน วันนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้องบ้านน้อยดอนคอง มาเก็บภาพบรรยากาศปล่อยงัวออกไปเลี้ยงให้พี่น้องได้เบิ่ง <coughs> เบิ่งธรรมชาติบ้านเฮา ธรรมชาติล้วนๆพี่น้อง มื้อนี้ไคแน่อยู่น้อยนึงบ่ลมปานใด <coughs> พอดีๆนี่แหละ ซุมื้อมันลมมาโพดลมโพดสองสามมื้อที่ผ่านมาลมลม แต่ว่ายามคืนก็หนาวอยู่ดอก อากาศหนาวมาสองมื้อแล้ว บ่แม่นเย็นเด้หนาวเลยแหละ ไป ได้เวลาแล้ว เจ้าของไปไสวะนี่ <coughs> งัวไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วเจ้าของหายเร็ว ออกไป เดี๋ยวนะออกมานอกทุ่งมานะ ช่วงนี้ก็สบายอยู่พี่น้องโอเคอยู่ บ่ยากกับข้าวกับน้ำ ก็เกี่ยวข้าวแล้วก็สบายสบาย อย่างง่ายอยู่ดอก ปล่อยออกมา ก็ฮอดหม้องกินโลด <coughs> กักตุนแถวๆนี้ไว้ก่อน ใส่ท้องไว้ก่อน แต่ว่าเห็นวัยรุ่นอยู่แถวๆนี้หลายแถว วัยรุ่นนี่หลายแท้ อืม ก็สลายกันเร็วแท้ สลายม็อบเร็วแท้อืม ในเมืองแดดมันนี่สุดยอดเลยพี่น้องเลย ฟ้าโล่งเลยมัน <coughs> ข้างบนโล่งเลยบ่มีขี้เมฆจ้าก่อน ก็สิสาหัสสากรรจ์อยู่ดอก สิฮ้อนยามเช้ายามคืนหนาว ยามเว็นฮ้อน อืมจมเข้าไป <coughs> ปล่อยออกมาให้พวก ไล่ให้ดัดให้ไปละ เจ้าของจะไปไส ว่าถ้ากูได้ปล่อย ให้พ้นออกจากคอกก็โอเคละ คันว่างัวว่านี่กับหัวกับสวนนี่มากเป็นตาหน่าย หม้องใดเขาเจ้าห้ามไว้นี่โอ้ยมันฮู้ขนาดเลย เขาเจ้าห้ามไว้ไปนี่มันแฮ่งตะมัก แต่ว่าเป็นแนวใด มีหยังอีกแหละ อืม ไปหาแม่ แม่หายซะแล้ว พูดน่ะ เสียงฮ้องใส่กันวอนๆ เอาลูกแน่นี่เออ มันแม่นลูกมึงบ่ล่ะ ฮะ <laughs> นายพรานใหญ่พี่น้องเอ้ย ไปเลี้ยงงัว ถือแหลมพร้อม จะสิไปหาจิ้มอิหยังมื้อนี่ <laughs> พอได้ขัวบ่
เออเออไล่มาบ่ายของอะไรเนี่ยน่ะของโทษเดี๋ยวลูกบอกมาเนี่ยพวก
เอียนเพิ่นก็ได้ อ่ะ
รับนั่นละของคนก็ได้ทำของงัวละ
มันมันพอได้กินบ่เอียนนี่ ถือตั้งแต่แหลมซุมื้อซุมื้อ
ไอ้ขวายตรง
ฮะ
ไอ้ขวายตรงอยู่
มันได้กินอยู่ติ
ปัดตัวห้อยเบียดเบียดเราพอหู้ได้เลย
<laughs>
มาหายากเห็นหูหยังคือกันหูกบก็ได้หูปลาก็ได้ หูอยู่บ้านก็ได้กันเห็นนัว
โอ้ย ฝันมาแล้วฮู้อยู่บ้าน เอิ้นสั่ง
อ่า
รุ่น
ถ้าใครสภาพบ่พ้องคำมูของเดียน แต่เราไปหาลูกมา ลูกในบ้าน ก็ได้ว่า ลูกก็ลูกมันยังแลนออกมาอยู่แห้งเมื่อย ออกสองมือละ ลูกนอนหลับเหยียบจริงๆอยู่ อ่า น้อยหลายก็ไก่น้อยบ่บ่บ่หยัง
ปลานี่ก็บอนบกแบกบกแบกอยู่พี่น้องเอ้ยส่วนมากก็จะมีแต่ปลาเข็งนะปลาเข็งหลายหลาย เมื่อวานนี่ก็หาปลาขอน <coughs> ปลาเข็งเพียบเลยปลาเข็งหน่อย อืม
ก็คนถือกัดเนาะ เขาบ่ฝากบ่ นั่นล่ะ ฝากได้ละยูค่าบ่ สองร้อยก็ได้หลายเม็ดตะกี้ฮะ มันสิบเม็ดร้อยคนละเม็ดละสิบบาทแล้วตะกี้ กินตะกี้ยังมีแห้งเด้อ
นี่ก็ออกมาแล้วพี่น้องคอกคอกหนึ่ง อยากจะเลี้ยงขึ้นโคกอีกคือเก่า ไปพุ่นละขามผีภาษาไปทงบันแค้น เลี้ยงง่ายอยู่แต่หากเมื่อยพี่น้องเลย มันย่างไก่โพด ขามทงขามทาโอ้ยบ่แม่นไกลๆ
แม่อยู่ไหนล่ะ
ตอนนี้ก็กำลังออกพี่น้อง <coughs> เสียง เอ้ย เสียงเอินกัน
ว่ากูนกกันนี่หานี่
เสียงเอินกันแซวแซว ถึงเวลาออก มันบ่ได้ออก
สำนีก็ได้
เฮ้ย
โบย
ถึงเวลาออกแล้วฟ้าบอยมันออก <laughs> มันออก อันนี้ก็ถึงเวลาแล้วพี่น้อง ได้เวลาแล้วครับ เอิ้นกันแซวแซว ว่ามาเด้อมาเด้อไปหาอยู่หากินนะ ชีวิตบ้านนอกพี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนาเฮา <coughs> หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็บ่มีหยังอยู่บ้านนี่ก็ได้ สมบ่มีงัวบ่มีควายเลี้ยงก็ เอา คือบ่ไป ฮะลูกมันอยู่ไส ฮะ ส่วนมากก็บ่ค่อยปลูกบ่ค่อย นี่กันปานใด เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินในครอบครัว ปลูกผักปลูกนี่ก็ได้ เกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็เมิดเฮ็ดจีรี นี่ก็หาเก็บภาพเจอโอกาสเก็บภาพเลาะๆแถวๆบ้านพี่น้องตีนบ้านเอิ้นบ้านเฮากันว่าตีนบ้าน ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ไปทำงานทำการอยู่ไกลๆพุ่นจะได้คิดฮอดบ้าน อันนี้คือโน่นบ้านตูมดอนบ้านตูมบ้านดอนตูม <coughs> หมู่บ้าน หมู่บ้านบ้านน้อยดอนคองนี่ล่ะ แต่ว่าบ้านน้อยดอนคองย้ายไปอยู่พู้น แต่ตะกี้มันเป็นดอนโน่นนา บ่มีคนไปอยู่ดอกผีมันแห้ง ผีมันเหี้ยน ซุมื้อนี้บ่มีหยังแล้วมันรำคาญรถ เพิ่นไปหมดแล้ว รถแม่งก็ใส่มันหลายโพดแต่ละมื้อแต่ละเว็น บิดกันนักบิดจนหูอื้อ ผีก็อยู่บ่ได้แล้ว นี่ก็สิบโมงกว่าพี่น้อง ตัวจะมุมมือนี่ก็จะสาหัสสากรรจ์เติบอยู่ ยังคันปล่อยแต่เช้าแล้วมันก็ไปไกลไกลๆบ่มันไกลๆ ไปพุ่นเกือบฮอดบ้านแค้น สามกิโลกว่าบ่แม่นไกลๆ พวกก็เลยปล่อยสายๆ <coughs> นะเล่มเอา ลูกเขาเขียวหวานอยู่ดอก พอได้อยู่ได้กินอยู่ ช่วงนี้ อีกจักหน่อยแล้วก็สิหายหมด หลังจากปีใหม่แล้ว รู้สึกว่า สิเริ่มสาหัสขึ้นแล้ว น้ำก็สิน้อยลง หญ้าก็สิเริ่มหมด ความเขียวๆก็สิหาบ่ค่อยเจอแล้ว ช่วงช่วงนี้ก็กักตุนไว้หลายๆ คนแล้วค่อยมาได้ย่างพี่น้องเอ้ย บ่เป็นส่ำใดส่ำหนึ่งเด้ ไปคักไปแน่แล้ว ยังว่ายอมแพ้มันเรื่องงัวนี่ มันบ่คือควาย ควายเนี่ยเลี้ยงง่ายอยู่มันอยู่ คันว่างัวได้ไปแล้วก็โอ้ย ไปแบบฟ้าขาดคือกันเลย ที่จริงมันก็มีให้มันกินอยู่มันก็บ่กิน มันก็ย่างอย่างเดียว พี่ชอบพี่กับลูกเขาหลายอยู่พี่ เดี๋ยวอือคืออยู่หลายอยู่ว่ามันสิไปทางไหนบาดโอ้ย นี่แหละมึงยอมแพ้มัน โอ้นฝูงหนึ่งก็อยู่กลางทงพี่น้อง มีแต่ผู้เฒ่าเลี้ยงงัวยางน้ำไหวสมบูรณ์ ยามขัดสนมาก็พอได้เลี้ยงเอ้ยพอได้ <coughs> แก้ขัดแก้จนอยู่ดอก เลี้ยงงัวก็ได้แต่ว่ามันเลี้ยงยากเลี้ยงยาก คันบ่ขยันอีหลีก็บ่ไหว เลี้ยงแบบบ่มีมื้อพักบ่มีเสาร์อาทิตย์ แต่มีคนเปลี่ยนกับใครอยู่ จะเดินตอนเป็นเล็กหน่อยโอ้ยลำบากหลาย แบบนี้ก็เลย บ่เลี้ยงอีกแล้ว ตั้งแต่ผู้เฒ่าสองเฒ่าตายหมดแล้วก็เลยบ่เลี้ยงแล้ว ยกธงขาวแล้ว บ่ได้ก็อย่าเอาหัวมันเถาะเลี้ยงยากโพด มื้อทรมานที่สุดสองมื้อพี่น้อง มื้อฝนตกลิ้น กับมื้อใดเขาเจ้ามีบุญมีทานโอ้ย ว่าจะไปเอาบุญก็บ่ได้ไปดอก นำตั้งแต่งัวตะกล้วย คอกมอกคอกมอก ก็เลยยอมแพ้ <coughs> วันนี้ก็คือสิมีเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ตามทรงแค่นี้แหละ เพิ่นก็จะไปฝากโคกละมื้อนี้ก็ได้ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน ให้เจอแต่สิ่งดีๆงามในชีวิต สิ่งบ่งามก็ปัดไปไกลๆ เข้ามาแล้วเข้ามาเบิ่งแล้วก็ ขอคนละไลค์ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผู้ถ่ายทำธรรมชาติบ้านเฮาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง พบกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ